ขอซื้อถุงทีมีสีม่วงผสมอยู่ในฮันม่วงเหรอเออหู้นักประเทศยูย่ตินะม,นม่วงอ่อนม่วงได้กัได้นะขอตัวนี้ม่วงเฮ้ยสื่ยังกับบได้เป็นบ่ะแมนที่คิดว่ามีสีม่วง <laughs> บาร์เซโลน่าอันนั้นมันทีม้วนเป็นถุง <c oughs> ดูใบอินเดียออสเตรเลียอ้ยไฟนอลคำตอบอ่ะออสเตรเลียก็ได้ออสเตรเลียก็ได้ไปคำตอบทีไปคำตอบทีิด เลี้ยงผู้เสร์ฟเลยวะคนาได้ตามเราอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ลองไปให้อีกคำหนึ่งนะขึ้นหน้าด้วยคำว่าโดมันมีอยูซีคำซีประโยคอินโดนีเซียโดขึ้นหน้าพูดคิดออกได้โดเร็มีไม่แปลคิดออกว่าซีคำที่มีคำว่าโดขึ้นหน้านี่คือไปให้อะไรนะเฉลยเฉลยเฉลยได้บ่กอยากเฉลยอยู่แต่ข้างหลังบอกเฮือเฮือเฮืเฉลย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 ทำมันใจ่มมาเลยเฮ้ยเฮ้ยตือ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 ขอซื้อถุงพิมพสีม่วงผสมนั่นก็คือถุง เอาเอาเรื่องมาหาข้าวูมาโดมินิกามันแจกวะไปครับตอบทีเดี๋ยวดๆวยบ่มีสีม่วงผมแล้วจะจนไวลมันมีถ้าบ่มีจะบอกมาถามคำตอบไปกันนะโดมินิกาไปคำตอบที